คลังออกมาประกาศแล้วนะครับหั่นภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้า เงื่อนไขสูงสุดเหลือเพียง 0% มีผลในวันที่ 1 มกราคมปี 67 นะครับ สวัสดีครับ 3 นาทีรู้เรื่องโดยผมแก่น จตุพิธ ศุภกิจนะครับ คุยข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาที แบบที่เพื่อนคุยกัน
บริษัทมายองจำกัดเป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและ supply สินค้าให้กับบริษัทห้างร้านและโรงงานอุตสาหกรรม และเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ในโรงงานสำนักงานเครื่องมือช่างอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟโคมไฟ
เผยแพร่ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าลดภาษีนำเข้ารถไฟฟ้า เพื่ออุดหนุนมาตรการ EV 3.5 สำหรับราคารถที่ขายปลีกไม่เกิน 2 ล้านบาท ระบุเงื่อนไขลดภาษีนำเข้าสูงสุด 0% มีผลในวันที่ 1 มกราคมปี 67 นะครับ BOI ทยอยชี้แจงค่ายรถมั่นใจว่ามาตรการภาษีจะหนุนอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าให้เฟื่องฟูได้ ล่าสุดมาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าระยะที่ 2 หรือ EV 3.5 ในช่วงเวลา 4 ปีนะครับตั้งแต่ปี 2567 ถึง 70 จะเริ่มใช้ตั้งแต่มกราคมปี 67 เพื่อส่งเสริมให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าขยายตัวต่อเนื่องครับ ประกาศดังกล่าวกำหนดให้รถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่สำเร็จรูปนะครับ หมายถึงรถยนต์นั่งหรือรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกิน 10 คน เป็นแบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ที่ประกอบสำเร็จและนำเข้ามาทั้งคันนะครับ หรือที่เรียกว่า CBU ครับ ทั้งนี้กำหนดอัตราภาษีอากรหรือยกเว้นสำหรับรถไฟฟ้าสำเร็จรูปที่มีราคาขายปลีกไม่เกิน 2 ล้านบาทนำเข้าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 67 จนถึง 31 ธันวาคม 68 รวม 2 ปี โดยมีเงื่อนไขแบบนี้นะครับ ถ้าผู้นำเข้าที่ใช้สิทธิพิเศษทางศุลกากรภายใต้การตกลง FTA แล้วยังมีอัตราอากรที่ต้องชำระไม่เกิน 40% ให้ถือว่ายกเว้นนะครับ ต่อมาผู้นำเข้าที่ใช้สิทธิ์ทาง FTA แล้วยังต้องมีอัตราการชำระที่มากกว่า 40% นะครับ ก็ให้ได้รับการลดอัตราภาษีลงอีก 40 เลย ดังนั้นส่วนที่เกินก็คือชำระแค่ส่วนที่เกินนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ แต่ผู้นำเข้าที่ไม่ได้รับสิทธิพิเศษทางศุลกากรภายใต้ FTA นะครับ ก็จะได้ลดภาษีลงทันที 40% ครับ ตามกฎหมายนี้นะครับ นอกจากนี้กระทรวงการคลังยังกำหนดให้ใช้อัตราการลดอากรหรือยกเว้นอากรดังกล่าว ให้ผู้นำเข้าที่ต้องแสดงหนังสือรับรองการแสดงการได้รับสิทธิ์จากกรมสรรพสามิตอีกด้วย ถ้า เพื่อนๆได้ข่าวนี้แล้วคิดว่าคนที่เตรียมตัวจะควักกระเป๋าซื้อรถไฟฟ้า ก็ยิ่งทำให้การตัดสินใจนั้นง่ายขึ้นนะครับ3 นาทีรู้เรื่องโดยผมแก่น จตุพิธ ศุภกิจนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข่าวนี้มีประโยชน์และ น่าสนใจนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วในช่วงวันหยุดยาวนี้ 3 นาทีรู้เรื่องก็จะคอยอัปเดตข่าวสารที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ฟังเรื่อยๆนะครับผม